ไม่แค่นั้นครับ
ใช่ค่ะกลางดึกเมื่อคืน
ตำรวจยังได้พยานปากเอก เป็นแนวร่วมกลุ่มราษฎรนี่แหละเป็นน้องๆอายุแค่17เท่านั้นเองเป็นผู้ชาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอารูปขึ้นเลย
อ่ะไปดูเลยนะคะอาจจะมีเบลอๆสักนิดนึงนะคะแต่พอจะเห็น
ต้องเบลอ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 นี่ก็คือแนวร่วมราษฎร
ค่ะ
แนว เยาวชนวัย17เป็นพยานปากเอกที่ให้การกับตำรวจสน.
ตำรวจที่สน.ประชาชื่น
ประชาชื่นเจ้าของคดี
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุกคลองเปรมอยู่ในท้องที่สน.
สน.
ประชาชื่น
ประชาชื่นค่ะแถวๆนั้นแหละค่ะ
ให้การมัดแอมมี่
ค่ะ
ให้การว่าแอมมี่ชักชวนให้มาช่วยขับรถให้หน่อย
มาขับรถแต่ตัวเองนั่งอยู่บนรถแต่แอมมี่กับเพื่อนอีก3คนลงไปปฏิบัติการ
โดยที่ไม่รู้มาก่อนว่าแอมมี่จะกระทำการถึงขนาดนั้น
ค่ะ
จบไหม
ถือว่าชัดมากมีทั้งพยานบุคคลแล้วก็มีทั้งภาพมีทั้งคลิปมีทั้งกล้อง
เอาละครับ